สวัสดีครับ บริการออกแบบเมนูอาหารออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูอาหาร สอง รูปแบบด้วยกันก็คือเมนูอาหารแบบแผ่นนะครับ และเมนูอาหารแบบเล่มนะครับ แบบแรกเมนูอาหารแบบแผ่นนะครับ ตัวนี้เป็นงานสติกเกอร์เคลือบบนแผ่นพลาสวูดนะครับ ขนาด เอ สาม นะครับ ตัวนี้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมาะสำหรับร้านกาแฟหรือว่าเป็นเมนูอาหารเสริมสำหรับร้านอาหารนะครับ สามารถใส่รูปอาหารได้นะครับ แล้วก็ยังใส่ภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้นะครับผม ตัวนี้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบที่สองก็คือเมนูอาหารแบบเล่มนะครับ ก็จะมีสองขนาดก็คือขนาด เอ สี่ นะครับ ขนาด เอ สี่ ตัวนี้เข้าเล่มแบบสามห่วงเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นรองปกอะคริลิกใสกันรอยนะครับผม แล้วก็แบบที่สองก็คือ เอ สาม นะครับ เป็นเข้าเล่มปกแข็งนะครับ ปักหมุดนะครับ ตัวนี้นะครับเมนูด้านในจะเคลือบ ยู วี นะครับ เหมาะสำหรับร้านอาหาร Exclusive หรือร้านอาหารใหญ่ๆ เท่านั้นเองนะครับผม ส่วนนะครับ หลักการในการออกแบบนะครับ เราจะเน้นในเรื่องความสัมพันธ์ของประเภทอาหารนะครับ เป็นหลักนะครับนะครับ ตัวเมนูสามารถใส่รูปภาพอาหารได้ทุกเมนูและหรือไดคัตนะครับ เป็นส่วนออกมานะครับ สำหรับปรึกษางานก่อนออกแบบนะครับ สามารถคลิก IN-BOX หรือสายด่วนโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หก เก้า ยินดีให้บริการครับผม สวัสดีครับ